จากความร่วมมือกันมาอย่างยาวนาน ระหว่างบริษัทจางโจวเพี้ยนจือหวังฟาร์มาซูติคอลจำกัดประเทศจีน และ Vejpongosot ประเทศไทย ซึ่งเป็นผู้นำเข้ายาเพี้ยนจือหวังในประเทศไทย ยาเพี้ยนจือหวังเป็นยาแผนโบราณ ยาเพี้ยนจือหวังต้องที่ Vejpongosot
สนับสนุนโดย ยาเม็ดป่ายฟุ้งนำเข้าโดย Vejpongosot ยาเทียผีเฟงโตจินนำเข้าโดย Vejpongosot
ครับกลับเข้าสู่รายการนะครับคุยเฟื่องเรื่องโอสถกันต่อเลยนะครับเรายังอยู่กับคุณนกนะครับหรือคุณณัชชานั่นเองนะครับผู้ที่คลุกคลีอยู่กับวงการสมุนไพรโดยเฉพาะสมุนไพรไทยนะครับวันนี้ก็อยู่กับเราเราคุยกันถึงเรื่องสมุนไพรที่ชื่อว่าเพชรสังฆาตกันอยู่เลย
ค่ะ ค่ะ
ตัวนี้มีสรรพคุณนะครับในการดูแลคนที่เป็นริดสีดวงอันนี้คือชัดเจนอยู่แล้ว
ค่ะ
เมื่อกี้ก็ยังบอกด้วยว่ายังมีลักษณะของการการเพิ่มเรื่องอ่า การปวด
กระดูกค่ะใช่ค่ะ
กระดูกต่างๆอีกแสดงเอาพูดง่ายๆมันมีแคลเซียมเหรอครับ
เออไม่ใช่ค่ะ แต่ว่ามันเป็นการทำให้มวลกระดูกเนี่ยแน่นขึ้น ถ้าเกิดว่าทานนะคะ
อ๋อ อ๋อ
ทำให้มวลกระดูกแน่นขึ้น ก็คือจะช่วยเอ่อในเรื่องของสตรีวัยทองที่อาจจะเริ่มมีปัญหาเรื่องกระดูกพรุนอะไรพวกนี้ค่ะ
ช่วยได้เลย
ใช่ค่ะ
ถ้าอย่างนั้นเรารับประทานอาหารที่มีแคลเซียม
ค่ะ
นะก็มีตัวนี้เพิ่มเข้าไป
ค่ะ
ก็ยิ่งดีใหญ่ยิ่งช่วยได้เยอะมากแต่อันนี้เป็นสรรพคุณรอง
ใช่ค่ะ ค่ะ
นะครับว่าเราไม่สามารถคุยได้ว่า สิ่งที่เรากำลังคุยอยู่เนี่ยเป็นยารักษาเลยไม่ใช่นะครับแต่เป็นอีกทางเลือกที่ท่านสามารถนำมาใช้ในชีวิตประจำวันของท่านได้แล้วผลข้างเคียงหรือที่ฝรั่งเรียกว่า
ค่ะ
side effect เนี่ยน้อยมากสมุนไพรไทยเนี่ยกินกันไปแล้วอย่างหนึ่งเป็นแน่ๆคุณนก ระบาย
ค่ะ
ตัวนี้ระบายไหม
เอ่อนิดหน่อยค่ะ เพราะว่าตัวเพชรสังฆาตเนี่ยจะมีกากใยนะคะ เป็นเหมือนกับเอ่อกากอาหารทำให้เอ่อช่วยระบายอ่อนๆ
อืม
แต่ว่าก็ไม่ได้ทำให้ถึงกับทานแล้วท้องเสียอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ท้องเสีย อืมเพราะยาไทยส่วนใหญ่เนี่ยหรือสมุนไพรไทยเนี่ยที่รับประทานกันถ้าท่านสังเกตนะทานปั๊บจะจะระบายหมดเลย
ใช่ค่ะ ยาไทยจะเน้นระบายค่ะ
เน้นระบายใช่ไหมครับอ่าแล้วทำไม เพชรสังฆาตเนี่ยถึงสามารถเอามาใช้ในการบำบัดคนที่เป็นโรคริดสีดวงได้
ค่ะ ค่ะเอ่อจะมีงานวิจัยนะคะของมหาวิทยาลัยเอ่ออุบลราชธานีแล้วก็มหิดลนะคะพี่โน่ที่เขาจะดึงประโยชน์ของเพชรสังฆาตมา
ครับ
จริงๆเพชรสังฆาตเนี่ยเป็นสมุนไพรไทยที่ใช้กันมานานแล้วนะคะแต่ทีนี้เอ่อคณะเภสัชเนี่ยทั้งสองมหาวิทยาลัยเนี่ยค่ะวิจัยให้ดูว่าเขามีสรรพคุณที่ดีขึ้นกว่านี้ไหมเยอะกว่านี้ไหมนะคะก็จะพบว่าจะมีวิตามินซีที่เยอะมากนะคะแล้วก็มีสารต้านอนุมูลอิสระได้ด้วยนะคะเรียกได้ว่าตัวเพชรสังฆาตเนี่ยประโยชน์เนี่ยนอกจากจะช่วยบรรเทาอาการริดสีดวงทวารแล้วนะคะสมานกระดูกนะคะกระดูกพรุนเนี่ยยังจะมาเรื่องวิตามินซีได้ด้วยนะคะแล้วก็ที่สำคัญก็คือว่าช่วยเพิ่มกากใย
อืม คนท้องผูกบ่อยๆเนี่ยเป็นอาการเริ่มต้นของคนที่มีโอกาสนะครับที่จะเป็นริดสีดวงทวาร
ค่ะ ใช่ค่ะ
เพราะฉะนั้นบางที เราเริ่มรู้สึกเราก็ป้องกันซะก่อนก่อนที่จะเป็น
ค่ะ
อย่าปล่อยให้อาการท้องผูกนั้นเรื้อรังจนกลายเป็นเป็นริดสีดวงทวารซึ่งมันน่ารำคาญมากครับพูดได้ง่ายเราจะป้องกัน
ค่ะ ค่ะ
ทานบ่อยขนาดไหนอะไรยังไง
เอ่อ ถ้าปก เอ่อ ส่วนใหญ่นกจะแนะนำให้เป็นทานเป็นแคปซูลนะคะเพราะว่า
อ่ะคืออย่างนี้คือตุ๊บปล้องสดอย่างเงี้ยมันก็จะมีมีผลเหมือนกันใช่ไหม
ใช่ค่ะ คือถ้าเกิด เอ่อ ต้นสดเนี่ยค่ะ มันจะมีผลข้างเคียงก็คือว่ามันจะคัน
คันอะไรครับ
เอ่อ คันตั้งแต่ทานวิธีทานเลยค่ะ จะคันคออะไรอย่างเงี้ย
อ๋อ
ค่ะ เขาจะมีสารตัวหนึ่งในเนี้ยที่มันจะมีผลึกที่จะเกิดการระคายคอได้ ถ้าเกิดทานต้นสดๆนะคะ
อ่าฮะ
ก็จะมีวิธีหลีกเลี่ยงด้วยการที่ เอ่อ จะนำต้นสดเนี่ยเขาจะทานกันที่หนึ่งข้อค่ะพี่โน่ แล้วก็
คือหนึ่งวันหนึ่งข้อ
ใช่ค่ะ หนึ่งวันหนึ่งข้อ แล้วก็ยัดใส่กล้วย กล้วยน้ำว้าสุก
อ่า
เพื่อที่จะปิดตัวผลึกของเขาอะให้อยู่ข้างใน
อ๋อ
อ่า แล้วก็คือกลืน
แล้วอย่าบอกว่ากลืนทั้งลูก
ใช่ เอ่อ เอ่อ กลืนเป็นคำๆค่ะ
เพราะฉะนั้นตัวนี้โอเคแนะนำให้ทานเป็นแคปซูลจะไม่คัน
ใช่ค่ะ
นะครับแต่ถ้าทานสดคุณปลูกไว้ที่บ้าน
ค่ะ
ก็ต้องมีวิธีทานกินอย่างไรเดี๋ยวไปทำกันเลยทำให้เห็นเลยนะครับจะได้รู้ว่าถ้าท่านมีอยู่ที่บ้านท่านจะรับประทานกันอย่างไรนะครับไปเลยครับเอาละครับตอนนี้ก็มาถึงวิธีรับประทานกันแล้วนะครับว่าการรับประทานเพชรสังฆาตนั้นควรจะรับประทานอย่างไรเราเริ่มต้นกันจากแบบสดๆก่อนเลยดีไหมครับ
ค่ะ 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 เอ่อ ถ้าเป็นต้นสดนะคะพี่โน่ก็จะหน้าตาเป็นแบบนี้
อ่าที่เราเห็นเมื่อกี้เราตั้งไว้ตั้งแต่ต้นรายการ
ซึ่ง ใช่ค่ะ แต่ว่าจริงๆแล้วอายุในการที่จะเก็บเกี่ยวมาทำเป็นแห้งได้แบบนี้นะคะ จะต้องรอเขาที่อายุสองปี
อ่ะสมมุติว่าไอ้ต้นนี้สองปีมาแล้ว
ค่ะ ค่ะ
สองปีมาแล้ว
แล้วก็
อยากอ่า
แต่สมมุติว่าครบแล้วนะคะ
บำบัดริดสีดวงทวาร
ค่ะ ทีนี้จะต้องใส่ถุงมือด้วยนิดนึง เพราะว่า
สะอาดหน่อย
มันคันค่ะ <laughs>
อ๋อเหรอครับ อ๋อผมก็นึกว่าเพื่อความสะอาดอ๋อจริงๆแล้วมันคัน
ใช่นกก็จะ ใช
มีหน้าขุนบ่อกว่ากลืนลงคอก็คัน
ค่ะ
บางคนจะมีอาการแพ้ยิ่งคันหนักเลย
ค่ะ ทีนี้ในการทำยาก็คือใช้หนึ่งข้อนี้นะคะ
หนึ่งข้อถ้าต้นเขาโตแล้วข้อเขาจะเท่ากันไหมครับหรือโตกว่านี้หน่อยยาวกว่านี้หน่อย
เอ่อ จะโตกว่านี้ค่ะ แล้วก็จะอวบ ส่วนใหญ่จะอวบอ้วนกว่านี้
อ่าฮะ
นะคะ
นี่คือสด
ค่ะ
นะครับเราก็เด็ดมาเป็นข้อๆอย่างนี้
ใช่ค่ะ แล้วก็
อ่าฮะ
แล้วก็ แล้วก็นำกล้วยนะคะ
ครับผม
อันนี้เราจะคล้ายๆเข้าครัวกันนิดนึงนะคะ
เอาเลยครับตามสบายเลยครับนะ
ค่ะ แล้วก็จะส่วนใหญ่จะ เอ่อ นิดนึงอะค่ะ ก็คืออาจจะผ่าครึ่งนะคะ แล้วก็เอาตัว
ยัดเข้าไป
ค่ะ ตัวเพชรสังฆาตเนี่ยยัดลงไป เพื่อที่จะไม่ให้ เอ่อ ตัวเพชรสังฆาตเนี่ย เอ่อ สัมผัสกับคอหรือว่าปากเนี่ยโดยตรง
อ๋อ
นะคะ ทีนี้วิธีการทานก็กัดเป็นคำๆแล้วก็กลืนค่ะ
ครับ
ไม่ ไม่ควรเคี้ยวด้วยซ้ำ
ไม่คืนอากัดแล้วก็กลืนลงไปเลยเพราะว่ากล้วยน้ำว้าจะคล่องคอ
ใช่ค่ะ ใช่
อันนี้คือกินแบบสด
ค่ะ
แนะนำให้กินแบบนี้เลยอย่างอื่นไม่แนะนำแล้ว
จริง จริงๆก็ไม่ค่อยแนะนำวิธีนี้เท่าไหร่เพราะว่านกว่าค่อนข้างจะยุ่งยากนิดนึงหรือว่าไปเสี่ยงดูว่าเอ๊ะแล้วจะคันไหมอะไรอย่างเงี้ยนะคะแล้วก็จะมีอีกวิธีหนึ่งก็คือนำผงเนี่ยค่ะไปใส่แคปซูล
นะครับ อือฮึ อ่าฮะ รับประทานเลย
ใช่อันนี้จะสะดวกสุด
คือพูดง่ายๆ
ค่ะ
เขาก็จะนำ
เพชรสังฆาตแห้งแบบนี้ค่ะไปบดเป็นผง
เพชรสังฆาตแห้งเนี่ยนะครับที่ได้อายุแล้วมาบดเป็นผงนะครับ
ค่ะ ค่ะ
แล้วก็ นำมาใส่แคปซูล
ค่ะ
หรือทำเป็นลูกกลอนได้ไหมครับ
ได้ค่ะก็จะมีอีกวิธีหนึ่งก็คือนำผงเพชรสังฆาตนะคะผสมกับน้ำผึ้งแต่ทีนี้วิธีนี้ค่ะนกแนะนำว่าถ้านำเพชรสังฆาตผงที่มันแห้งแล้วนะคะถ้าจะผสมกับน้ำผึ้งเนี่ยต้องทานวันต่อวัน
ครับ
ห้ามเก็บข้ามคืนนะคะจะมีหลายคนที่เข้าใจผิดว่าเพชรสังฆาตเนี่ยเมื่อเป็นผงแล้วเนี่ยมาผสมกับน้ำผึ้งแล้วเข้าตู้เย็นตู้เย็นจะช่วยรักษาไม่ให้มันขึ้นราหรืออะไรเงี้ยเป็นความคิดที่ผิด
อืม
นะคะตู้เย็นเนี่ยไม่ได้ช่วยทำให้ข้ามคืนแล้วหรือว่าสองวันเจ็ดวันเนี่ย มันสามารถแปลสภาพได้เพราะว่าบางคนเนี่ยผสมทิ้งไว้นะคะแล้วก่อนทานเนี่ยคุณก็ไม่ได้เอามาดูว่ามันขึ้นราข้างในไหมอะไรอย่างเงี้ยเพราะฉะนั้นแนะนำว่าถ้าผสมน้ำผึ้งให้ทานวันต่อวัน
คือผสมเสร็จก็ทานเลย
ใช่ค่ะ
อย่างนั้นจะเป็นประโยชน์ได้สรรพคุณเยอะกว่าตอนนี้ถ้าสมมุติว่าอยากทำลูกกลอนให้เห็น
ค่ะ ค่ะ
ทำอย่างไรครับถ้าอยากกินสดนะท่านท่านผู้ชมอยากอยาก
ค่ะ
รับประทานแบบทำเองวันต่อวันบอกแนะนำไม่ให้เก็บ อ่าเรา
อันนี้ก็จะเป็นเพชรสังฆาตผง
เพชรสังฆาตผงบดมาเรียบร้อยแล้ว
ค่ะ ใช่แล้วก็น้ำผึ้งนะคะอันนี้ก็จะง่ายๆค่ะพี่โน่ก็คือคลุกเลย
ครับ
นะคะ คลุกแล้วก็อาจจะปั้นด้วยมือก็ได้นะคะ
ถ้าถ้าเป็นโบราณปั้นด้วยมืออยู่แล้วนะครับ
ใช่ใช่เพราะว่าน้ำผึ้งนี่ก็มีค่ะน้ำผึ้งก็จะมีสรรพคุณทางยาด้วยนะคะน้ำผึ้งเนี่ยเวลานานๆไปอะค่ะเขาจะสีเขาจะเข้มขึ้นนะคะไม่ใช่เสียนะคะแต่ว่าน้ำผึ้งที่มีสีที่เข้มขึ้นเนี่ยจะมีสรรพคุณในการช่วยระบาย
ยังไงก็ต้องปั้นด้วยมือ ครับ อือฮึ อ๋อ
นะคะจะสังเกตว่ายาสมุนไพรไทยเนี่ยส่วนใหญ่จะเน้นระบาย อันนี้ค่ะอันนี้ต้องจะผสมเยอะไปนิดนึงแต่ว่าถ้าเกิดว่าจะทานจริงๆ
อ๋อจริงๆนะครับก็ก็เราก็ดูปริมาณจะออกมาลักษณะเหมือนกับเป็นลูกกลอนที่เราปั้นกันรับประทานอยู่
ค่ะ ใช่ ค่ะ ค่ะอันนี้จะค่อนข้างเหลวไปนิดนึง
นะครับ จะออกมา แล้วปริมาณเยอะไหมครับใช้ปริมาณ
เอ่อประมาณเอ่อหนึ่งช้อนชาค่ะแล้วก็ใส่น้ำผึ้งนะคะโดยประมาณนี้แล้วก็ปั้นให้เป็นเม็ดเม็ดกลมๆใช่แล้วก็กลืนน้ำได้
อ่าฮะสมมุติ เป็นลูกกลอน อ่า กลืนน้ำตามไปเลย
ค่ะ ใช่ค่ะ
แล้วอย่างเงี้ยถ้าเป็นผงและอาการคันจะลดลงไหมครับ
เอ่อน้อยลงค่ะเพราะว่าตัวนี้มันจะมีน้ำผึ้ง
อ่า
ค่ะหรือบางคนก็แค่คนให้เข้ากับน้ำผึ้งแล้วก็ อ้ำทานได้เลย
แน่นอนครับตอนนี้เรารู้จักวิธีการรับประทานกันไปเรียบร้อยช่วงหน้าเราจะมาไขข้อข้องใจกัน
ค่ะ
มีคนงงมีคนสงสัยเราจะตอบข้อข้องใจของท่านในช่วงหน้านะครับสักครู่เดียวครับ
เพชรสังฆาตมีแคลเซียมออกซาเลตเป็นผลึกรูปเข็ม เช่นเดียวกับที่พบในบอนหรือเผือกดิบที่จะทำให้เกิดอาการคัน หากเราไปสัมผัสหรือรับประทานไม่ถูกวิธี จะทำให้เกิดอาการระคายเคืองได้ สามารถแก้ได้โดย หากสัมผัสให้นำน้ำมะนาวหรือน้ำมะขามเปียกทาบริเวณผิวที่เกิดการระคายเคือง หรือหากรับประทานให้นำน้ำมะนาวหรือน้ำมะขามเปียกมากลั้วในปาก และบ้วนทิ้งได้ค่ะ น้ำมะนาวหรือน้ำมะขามเปียกจะไปทำปฏิกิริยากับสารแคลเซียมออกซาเลตที่อยู่ในตัวเพชรสังฆาตจึงสามารถช่วยบรรเทาอาการระคายเคืองและอาการคันได้
จากความร่วมมือกันมาอย่างยาวนาน ระหว่างบริษัทจางโจวเพียนจือหวังฟาร์มาซูติคอลจำกัดประเทศจีน และ Vejpongosot ประเทศไทย ซึ่งเป็นผู้นำเข้ายาเพี้ยนจือหวังในประเทศไทย ยาเพี้ยนจือหวังเป็นยาแผนโบราณ ยาเพี้ยนจือหวังต้องที่ Vejpongosot